กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสี่เก้าสาม หนึ่งแปดสี่เก้าสามเลขสามตัวบนออกสี่เก้าสาม สี่เก้าสามเลขสองตัวบนออกเก้าสาม เก้าสามเลขสองตัวล่างออกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสี่เก้าสาม หนึ่งแปดสี่เก้าสามเลขสามตัวบนออกสี่เก้าสาม สี่เก้าสามเลขสองตัวบนออกเก้าสาม เก้าสามเลขสองตัวล่างออกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวหนึ่งแปดสี่เก้าสาม หนึ่งแปดสี่เก้าสามเลขสามตัวบนออกสี่เก้าสาม สี่เก้าสามเลขสองตัวบนออกเก้าสาม เก้าสามเลขสองตัวล่างออกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ